สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdate ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับว่าสหรัฐนั้นเตรียมที่จะซื้อโดรนจากยูเครนนะครับซึ่งเขาบอกว่าดีลนี้มีมูลค่ากว่า 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวว่าทูร์เคียเองก็ปฏิเสธสหรัฐอเมริกานะครับพวกเขายืนกรานที่จะซื้อก๊าซจากรัสเซียต่อไปแม้ว่าทรัมป์นั้นพยายามที่จะกดดันชาตินาโต้เลิกนำเข้าก๊าซจากรัสเซียก็ตามนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับซึ่งผมจะได้นำให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแต่ว่าคุณผู้ชมนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdate กันไว้ก่อนนะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ รายงานข่าวดังกล่าวนั้นบอกว่ายูเครนนั้นเจรจาเชิงลึกขายโดรนหลายล้านลำนะครับให้กับสหรัฐอเมริกาหลังมีความเชี่ยวชาญในสนามรบกลายเป็นขุมทรัพย์คณะผู้แทนจากทางด้านยูเครนได้เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกา เพื่อเจรจารายละเอียดข้อตกลงครั้งใหญ่ซึ่งอาจมีการซื้อขายโดรนจำนวนหลายสิบล้านลำให้กับสหรัฐอเมริกา ข้อตกลงนี้อาจเกิดขึ้น หลังจากที่ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐและทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเองนั้นก็เห็นชอบด้วย หลังจากสงครามเต็มรูปแบบกับรัสเซียกินเวลาเกือบ4 ปียูเครนได้กลายเป็นผู้นำระดับโลกในด้านเทคโนโลยีอาวุธไร้คนขับหรือว่าโดรนนะครับในบางประเภทความสามารถของยูเครนนั้นในการผลิตโดรนในปริมาณจำนวนมหาศาลรวมถึงประสบการณ์การใช้งานในการสู้รบจริงๆจึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อสหรัฐอเมริกา เจ้าหน้าที่ทางทหารของยูเครนได้นำเสนอความก้าวหน้าล่าสุดของเทคโนโลยีโดรนให้แก่คู่ค้าอย่างสหรัฐรวมถึงข้อเสนอสำหรับแบบจำเพาะประสิทธิภาพและเงื่อนไขการใช้งานโดยกระทรวงกลาโหมของยูเครนระบุว่าทีมสหรัฐอเมริการรับทราบถึงความเชี่ยวชาญของยูเครนในการพัฒนาอุตสาหกรรมเรื่องของโดรนไม่เป็นเพียงแค่การผลิตเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงโดรนทางทะเลและระบบหุ่นยนต์ภาคพื้นดินอีกด้วยการเจรจาของทีมเทคนิคนี้เป็นขั้นตอนเตรียมการสำหรับการลงนามข้อตกลงดีลโดรนนะครับ เซเลนสกี้ระบุว่ายูเครนนั้นกำลังดำเนินการเรื่องการส่งออกอาวุธบางประเภทที่มีปริมาณเกินความต้องการซึ่งสามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับประเทศเพื่อนำไปผลิตยุทโธปกรณ์ที่ขาดแคลนในแนวหน้าโดยมีการทำข้อตกลงเบื้องต้นกับ4แพลตฟอร์มส่งออกก็คือสหรัฐอเมริกายุโรปตะวันออกกลางและแอฟริกา ก่อนหน้านี้วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเคยเสนอกรอบงานระยะเวลา5ปีมูลค่า 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่เกี่ยวข้องกับการผลิตโดรนสูงถึง10ล้านลำต่อปีโดยมีเงื่อนไขว่าโครงการนี้จะไม่ มีผลบังคับใช้จนกว่าสงครามกับรัสเซียนั้นจะสิ้นสุดลงนะครับ กองทัพสหรัฐกำลังทดสอบโดรนโจมตีพิสัยไกลของยูเครน ซึ่งยูเครนได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพในการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำมันและก๊าซของรัสเซีย ยูเครนได้พัฒนาอาวุธเฉพาะทางหลายรูปแบบเช่นโดรนทิ้งระเบิดนะครับอย่างบาบายาก้าโดรน FPV หรือว่า First Person View นะครับยานผิวน้ำไร้คนขับนะครับอย่างมากุร่ารวมถึงการนำปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI มาใช้ในระบบโดรน สหรัฐซึ่งมักผลิตโดรนที่ประณีตซับซ้อนและมีราคาสูงแต่มีจำนวนน้อย บอกว่าเวลานี้เนี่ยพวกเขาเองค่อนข้างล้าหลังในเรื่องของการพัฒนาและใช้งานโดรนบางประเภทในระดับปริมาณมาก แอนดี้ เฮิร์เซนยุกหัวหน้าคนใหม่ของทางด้าน Brave One ซึ่งเป็นศูนย์บ่มเพาะเทคโนโลยีกลาโหมของยูเครนกล่าวว่าข้อตกลงนี้จะ win-win ทั้งสองฝ่ายโดยชี้ว่าการร่วมทุนระหว่างบริษัทและทีมงานของทั้งสองฝ่ายจะช่วยให้เราสร้างสรรค์โซลูชันที่มีประสิทธิภาพและดียิ่งขึ้นไปอีกการใช้ประโยชน์จากการผลิตและความเชี่ยวชาญของยูเครนรวมถึงยุทธวิธีและระบบที่ผ่านการทดสอบในการรบสามารถช่วยให้สหรัฐเริ่มต้นอย่างรวดเร็วในด้านความสามารถของโดรนบางประเภทโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่มีขีดความสามารถต่ำการเจรจาดีลโดรนเกิดขึ้นในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์มีท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากต่อรัสเซียหลังจากล้มเหลวในการหาทางสู่สันติภาพตามการรายงานนั้นบอกว่าสหรัฐได้ตกลงที่จะให้ข้อมูลข่าวกรองเป้าหมายแก่ยูเครนสำหรับการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลังงานของรัสเซียในระยะไกลซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งใหญ่ นอกจากดีลโดรนแล้วเจ้าหน้าที่ยูเครนยังได้หารือถึงโครงการริเริ่มรายการความต้องการที่ได้รับจำกัดตามลำดับความสำคัญของยูเครนซึ่งก่อตั้งโดยสหรัฐและนาโตโดยกลไกนี้ช่วยให้ยูเครนสามารถซื้ออาวุธของสหรัฐเช่นขีปนาวุธระบบ แพทริออตนะครับขีปนาวุธไฮมาร์สด้วยเงินทุนจากพันธมิตรนาโตแม้ว่าการสรุปข้อตกลงดีลโดรนอาจต้องใช้เวลานานหลายเดือนหรือว่าหลายปีจนกว่าสงครามจะสิ้นสุดลงแต่การหารือครั้งนี้เป็นสัญญาณสำคัญที่บ่งชี้ว่ายูเครนได้ก้าวหน้าไปมากไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะเนี่ยครับในเรื่องของอาวุธไร้คนขับหรือว่าโดรน ในขณะที่ทางด้านทูร์เคียครับได้ออกมาปฏิเสธข้อเรียกร้องของสหรัฐย้ำความมั่นคงทางพลังงานต้องมาก่อน ทูร์เคียนั้นได้ปฏิเสธข้อเรียกร้องของสหรัฐอเมริกาที่ต้องการให้ ทูร์เคียนั้นยุติการนำเข้าก๊าซจากรัสเซียโดยยืนยันว่าความมั่นคงของการจัดหาพลังงานเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับประเทศ อันพาซันไบรักตา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและทรัพยากรธรรมชาติของทูร์เคียก็บอกว่าทูร์เคียนั้นยังคงต้องซื้อพลังงานจากซัพพลายเออร์ที่มีอยู่ทั้งหมดต่อไปรวมถึงรัสเซียด้วยความเห็นดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่มีการเรียกร้องจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐที่ต้องการให้สมาชิกนาโต้หยุดการซื้อน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียเพื่อแลกกับการออกมาตรการการคว่ำบาตรใหม่ซึ่งถูกนำเสนอในแนวทางเร่งกระบวนการสันติภาพในยูเครนหลังจากที่ทรัมป์นั้นพบปะหารือกับทางด้านเรเซป เทยิป เอร์โดกันผู้นำของทูร์เคียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ไบรักตาปฏิเสธแนวคิดที่จะละทิ้งก๊าซรัสเซียโดยสิ้นเชิงโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการจัดหาที่มั่นคงต่อความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศเราไม่สามารถบอกประชาชนของเราได้ว่าก๊าซของเราหมดแล้วเพื่อให้แน่ใจว่ามีการจัดการอย่างต่อเนื่องเราจำเป็นต้องเข้าถึงทรัพยากรเหล่านี้โดยไม่มีทางเลือกปฏิบัติทูร์เคียยังจะรับก๊าซจากรัสเซียต่อไปอย่างเป็นธรรมชาติเนื่องจากว่าข้อตกลงได้มีผลบังคับใช้แล้วฤดูหนาวก็กำลังจะมาถึงเราจำเป็นต้องได้รับก๊าซจากรัสเซียให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาบอกด้วยว่าทูร์เคียจะมีการบริโภคก๊าซธรรมชาติในปริมาณมากยังคงดำเนินอยู่กลยุทธ์กระจายแหล่งซัพพลายเออร์ต่อไปควบคู่ไปกับการขยายการผลิตภายในประเทศเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการจัดหา ทูร์เคียถือเป็นรัฐสมาชิกนาโต้แต่ไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปได้ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมมาตรการการคว่ำบาตรของตะวันตกต่อรัสเซียหลังจากที่ความขัดแย้งในยูเครนทวีความรุนแรงขึ้นโดยยังคงนำเข้าพลังงานและรักษาความสัมพันธ์ทางการทูตที่ใกล้ชิดกับรัสเซีย ในขณะที่หลายประเทศในสหภาพยุโรปยังคงซื้อพลังงานจากรัสเซียแม้ว่าสหภาพยุโรปนั้นจะวางแผนยุติการซื้อเชื้อเพลิงฟอสซิลของรัสเซียภายในปี 2027 ก็ตาม โดยมีประเทศอย่างฮังการีและสโลวาเกียยังเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่และคัดค้านการยุติการใช้งาน เจ้าหน้าที่ของรัสเซียมองว่าการจำกัดพลังงานของตนเป็นสิ่งผิดกฎหมายและส่งผลเสียต่อตนเองขณะเดียวกันนั้นดมิตรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียมองว่าการผลักดันของทรัมป์ให้สมาชิกนาโต้ออกห่างจากการจัดหาพลังงานจากรัสเซียนั้นมีเจตนาเพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของสหรัฐทรัมป์นั้นไม่เคยปิดบังความตั้งใจที่จะรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของสหรัฐวิธีง่ายที่สุดก็คือบีบบังคับให้ทั่วโลกนั้นจ่ายเงินมากขึ้นสำหรับการซื้อน้ำมันและก๊าซ LNG หรือว่าก๊าซธรรมชาติเหลวของสหรัฐอเมริกาแทนการซื้อจากทางด้านรัสเซีย นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้ว ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateนะครับในทุกๆวันนั้นผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน นะครับซึ่งก็ท่านสามารถสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนก็ได้นะครับเพียงแค่เดือนละ100บาทหรือว่าสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็169 342 5111นะครับ169 342 5111หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านทางด้าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันครับ